สละนะครับ นี่ ที่ทาง พุทธศาสนิกชนได้มาปลูกไว้ ทำบุญนั่นแหละครับ สะสมบุญ สะสมดวง นะครับ ดูนะครับ สละนะครับ นี่ ที่ทาง พุทธศาสนิกชนได้มาปลูกไว้ ต้นสละจะให้ดูต้นสละ ต้นสละมีที่มาครับ มีความสำคัญ มีที่มาที่ไปทางพระพุทธศาสนาด้วยต้นสละนะครับ นี่ ที่ทาง พุทธศาสนิกชนได้มาปลูกไว้ ให้กับทางวัด ทำบุญ สร้างกุศล เพื่อบูรณะเคหสถาน ให้มีความ ตรงนี้ก็จะเป็น พระยาอนันตนาคราช คอยดูแลปกปักรักษา วังนาคินอยู่ให้กับทางวัด ทำบุญ สร้างกุศล เพื่อบูรณะเคหสถาน ให้มีความ แห่งนี้ดูนะครับ มีความสวยงามมากเลย นี่ครับ มุมนี้ก็จะเป็น ที่ คอยมาทำบุญนะครับ บริจาค ด้านในก็จะ เป็นโบสถ์นะครับ เป็นโบสถ์ ที่เข้าไปกราบไหว้บูชา ตรงนี้ก็จะเป็น พระยาอนันตนาคราช นี่นะครับพา เที่ยวชมที่วัด แห่งนี้ พ่อปู่ศรีสุโธนะครับ เห็นไหม ในวัด มีความร่มรื่น เย็นสบายดีมากเลยครับ นี่นะครับวันนี้ก็พามาเที่ยวชม หน้าถ้ำหน้าวังบาดาลแห่งนี้นะครับเห็นไหม ก่อนที่จะเข้าวังบาดาลต้องเจอ ท่านนะครับ หน้าถ้ำหน้าวังบาดาลแห่งนี้นะครับเห็นไหม ก่อนที่จะเข้าวังบาดาลต้องเจอ ท่านนะครับ ให้กับทางวัด ทำบุญ สร้างกุศล เพื่อบูรณะเคหสถาน ให้มีความ ต้นสละจะให้ดูต้นสละ ต้นสละมีที่มาครับ มีความสำคัญ มีที่มาที่ไปทางพระพุทธศาสนาด้วยต้นนี่นะครับพา เที่ยวชมที่วัด แห่งนี้ นี่นะครับ ด้านนอกจะมีต้นไม้ร่มรื่น มีน้ำตก นะครับที่ทำบุญนั่นแหละครับ สะสมบุญ สะสมดวง นะครับ ดูนะครับ พ่อปู่ศรีสุโธนะครับ เห็นไหม คอยดูแลปกปักรักษา วังนาคินอยู่ นี่นะครับ ด้านนอกจะมีต้นไม้ร่มรื่น มีน้ำตก นะครับที่ในวัด มีความร่มรื่น เย็นสบายดีมากเลยครับ นี่นะครับวันนี้ก็พามาเที่ยวชม ตรงนี้ก็จะเป็น พระยาอนันตนาคราช พ่อปู่ศรีสุโธนะครับ เห็นไหม นี่ครับเป็นตำนานที่เล่าขานกันมา เนิ่นนานมากนะครับ พระยาอนันตนาคราช ที่ยืนอยู่ ที่ คอยมาทำบุญนะครับ บริจาคนี่ครับพา เที่ยวชมที่วัด แห่งนี้ให้กับทางวัด ทำบุญ สร้างกุศล เพื่อบูรณะเคหสถาน ให้มีความ นี่ครับเป็นตำนานที่เล่าขานกันมา เนิ่นนานมากนะครับ พระยาอนันตนาคราช ที่ยืนอยู่นี่ครับเป็นตำนานที่เล่าขานกันมา เนิ่นนานมากนะครับ พระยาอนันตนาคราช ที่ยืนอยู่นี่ครับเป็นตำนานที่เล่าขานกันมา เนิ่นนานมากนะครับ พระยาอนันตนาคราช ที่ยืนอยู่นี่ครับพา เที่ยวชมที่วัด แห่งนี้ คอยดูแลปกปักรักษา วังนาคินอยู่ในวัด มีความร่มรื่น เย็นสบายดีมากเลยครับ นี่นะครับวันนี้ก็พามาเที่ยวชม หน้าถ้ำหน้าวังบาดาลแห่งนี้นะครับเห็นไหม ก่อนที่จะเข้าวังบาดาลต้องเจอ ท่านนะครับ ที่ คอยมาทำบุญนะครับ บริจาค หลังจากออกจากโรงพยาบาลมา ก็มา ที่ คอยมาทำบุญนะครับ บริจาคสละนะครับนี่ ที่ทาง พุทธศาสนิกชนได้มาปลูกไว้ ที่ คอยมาทำบุญนะครับ บริจาคมีน้ำตก มีความสวยงามจริงๆนะครับ ก็จะมีพุทธศาสนิกชนนี่นะครับพา เที่ยวชมที่วัด แห่งนี้นี่นะครับพา เที่ยวชมที่วัด แห่งนี้ทำบุญนั่นแหละครับ สะสมบุญ สะสมดวง นะครับ ดูนะครับ หน้าถ้ำหน้าวังบาดาลแห่งนี้นะครับเห็นไหม ก่อนที่จะเข้าวังบาดาลต้องเจอ ท่านนะครับทำบุญนั่นแหละครับ สะสมบุญ สะสมดวง นะครับ ดูนะครับ ต้นสละจะให้ดูต้นสละ ต้นสละมีที่มาครับมีความสำคัญ มีที่มาที่ไปทางพระพุทธศาสนาด้วยต้นนี้มีความร่มรื่น จะมีแต่ ต้นไม้นะครับที่ปลูกไว้ ประดับประดาอันนี้เขาเรียกว่า ตรงนี้ก็จะเป็น พระยาอนันตนาคราช แห่งนี้ดูนะครับมีความสวยงามมากเลย นี่ครับ มุมนี้ก็จะเป็น พ่อปู่ศรีสุโธนะครับ เห็นไหม ต้นสละจะให้ดูต้นสละ ต้นสละมีที่มาครับมีความสำคัญ มีที่มาที่ไปทางพระพุทธศาสนาด้วยต้น หลังจาก ออกจากโรงพยาบาลมา ก็มาร่มรื่นนะครับความ น่าชมน่าเที่ยว กับ นักท่องเที่ยวหรือพุทธศาสนิกชนที่เข้ามา เที่ยวในวัด หลังจาก ออกจากโรงพยาบาลมา ก็มา ตรงนี้ก็จะเป็น พระยาอนันตนาคราช สละนะครับนี่ ที่ทาง พุทธศาสนิกชนได้มาปลูกไว้ ให้กับทางวัด ทำบุญ สร้างกุศล เพื่อบูรณะเคหสถาน ให้มีความ ที่ คอยมาทำบุญนะครับ บริจาคมีน้ำตก มีความสวยงามจริงๆนะครับ ก็จะมี พุทธศาสนิกชนนี้มีความร่มรื่น จะมีแต่ ต้นไม้นะครับที่ปลูกไว้ ประดับประดาอันนี้เขาเรียกว่า หน้าถ้ำหน้าวังบาดาลแห่งนี้นะครับเห็นไหม ก่อนที่จะเข้าวังบาดาลต้องเจอ ท่านนะครับ ร่มรื่นนะครับ ความ น่าชมน่าเที่ยว กับ นักท่องเที่ยวหรือพุทธศาสนิกชนที่เข้ามา เที่ยวในวัดนี่นะครับพา เที่ยวชมที่วัด แห่งนี้นี่นะครับพา เที่ยวชมที่วัด แห่งนี้ในวัด มีความร่มรื่น เย็นสบายดีมากเลยครับ นี่นะครับวันนี้ก็พามาเที่ยวชม หลังจาก ออกจากโรงพยาบาลมา ก็มา ตรงนี้ก็จะเป็น พระยาอนัน